สารจากสหพันธ์กาแลกติก เรื่องคุณคือปรมาจารย์ คนที่รัก คุณคือสภาวะธรรมชาติของการเป็น เมื่อคุณอยู่ในสภาวะธรรมชาติ คุณจะสงบ เงียบ ตื่นตัว สร้างสรรค์ มีประสิทธิภาพ และใส่ใจในรายละเอียดอ่อนไหว ต่อผู้อื่นและต่อตัวคุณเอง คุณนำการสั่นสะเทือนสูงสุดที่เป็นไปได้มาสู่โลก จิตวิญญาณของคุณกระหายสถานะของการเป็นนี้ ความท้าทายสำหรับผู้คนส่วนใหญ่ คือพวกเขาลืมไปว่าต้องอยู่ในสภาพธรรมชาติของจิตวิญญาณอย่างไร จิตวิญญาณของคุณต้องตื่นขึ้น คุณต้องมีสติมากขึ้นในธรรมชาติที่แท้จริงของคุณ คุณต้องเข้าใจว่าความกลัวมาจากไหน จึงจะสามารถปลดปล่อยมันได้ คุณต้องมองเข้าไปในความรู้สึกของคุณเพื่อที่คุณจะรู้ว่าอะไรจริงสำหรับคุณ และสิ่งที่ไม่จริงสำหรับคุณ คุณต้องจำไว้ว่าคุณเป็นใคร เพื่อที่คุณจะได้เลิกใช้อัตมาที่ควบคุมชีวิตของคุณ และกลับไปสู่ตัวตนที่แท้จริงของคุณ เราต้องการแทนที่ความเครียดและความกลัวที่ควรแบกรับ ด้วยความรัก ความกล้าหาญ ความสำเร็จและความสุข ข่าวดีก็คือมีหลายสิ่งที่คุณสามารถทำได้ เพื่อลดความเครียด และปรับปรุงคุณภาพและความเป็นอยู่ที่ดีของคุณ แต่บางทีวิธีที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด ก็คือการทำสมาธิ ซึ่งแสดงให้เห็นว่ามีผลดีมากมายต่อความวิตกกังวลและสภาวะซึมเศร้า ตลอดจนสุขภาพร่างกาย การทำสมาธิสามารถช่วยให้คุณบรรลุเป้าหมายได้ เมื่อคุณทำสมาธิ คุณกำลังปล่อยให้ตัวเองมีสมาธิและสงบมากขึ้น คุณยังเปิดตัวเองสู่การตระหนักรู้ทางจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นมิติที่ห้า ซึ่งจะช่วยคุณได้สัมผัสกับสิ่งที่คุณต้องการจริงๆในชีวิต สหพันธ์กาแลกติกต้องการให้คุณทุกคนนั่งสมาธิ นี่เป็นวิธีเดียวที่จะปรับปรุงสภาพจิตใจและความชัดเจนของจิตใจ ซึ่งจะช่วยให้เข้าใจเป้าหมายของคุณอย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น และดำเนินการที่จำเป็นเพื่อให้บรรลุเป้าหมาย การทำสมาธิสามารถช่วยคุณผ่อนคลายได้ เพราะช่วยขจัดสิ่งรบกวนสมาธิทั้งหมด คุณจึงสามารถจดจ่อกับสิ่งที่เกิดขึ้นในขณะนั้นได้ นอกจากนี้ยังช่วยให้คุณตระหนักถึงความคิดและอารมณ์ของคุณมากขึ้น เพื่อให้คุณสามารถควบคุมมันได้ นี่เป็นโอกาสที่ดีในการติดต่อกับความปรารถนาและเป้าหมายที่แท้จริงของคุณ การทำสมาธิไม่ใช่ศาสนาหรือระบบความเชื่อ แต่เป็นเทคนิคง่ายๆที่ใครๆก็เรียนรู้ได้ โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ เพศ หรือสภาพร่างกาย หลายคนสงสัยว่าจะนั่งสมาธิอย่างไร และต้องทำอย่างไร จึงจะบรรลุสภาวะการทำสมาธิ วิธีแก้ปัญหาก็คือ การไกล่เกลี่ยนั้นเกิดขึ้นในขณะที่คุณไม่ได้ทำอะไรเลย เหมือนกับว่าคุณกำลังถามตัวเองว่า ฉันจะทำอะไรให้ผ่อนคลายได้บ้าง เพื่อให้เกิดสภาวะผ่อนคลาย คุณต้องหยุดทำทุกอย่าง การทำสมาธิเป็นสิ่งเดียวกัน การทำสมาธิเป็นสภาวะแห่งความสงบที่คุณไม่ได้ทำอะไรทางร่างกายหรือจิตใจ พลังงานชีวิตจะเดินทางสู่ศูนย์กลาง เมื่อคุณไม่ได้ทำอะไรทางร่างกายหรือจิตใจ และมันจะปักหลักอยู่ที่ศูนย์ เมื่อคุณทำอะไรบางอย่าง พลังงานของคุณจะหมดลง การทำเป็นรูปแบบหนึ่งของการใช้พลังงานของคุณ การไม่ทำเป็นวิธีการรับพลังงาน ทางร่างกาย คุณอาจเลิกทำอะไรได้ง่ายๆอย่างไรก็ตาม เป็นการยากที่จะหยุดทำสิ่งใดๆทางจิตใจในตอนแรก เพราะเมื่อคุณนั่งเงียบๆและไม่ทำอะไรทางร่างกาย จิตใจของคุณจะสร้างความคิดที่ยิ่งใหญ่ ความคิดก็เหมือนสิ่งของ พวกเขาไม่มีรากและไม่ได้เป็นของคุณ พวกเขาวนเวียนอยู่ในหัวของคุณ พวกเขามาและจากไป ราวกับว่าพวกเขาเป็นผู้มาเยือน ในทางกลับกันคุณคือเจ้านาย ความคิดจะยังคงเกิดขึ้นในตอนเริ่มต้นของการฝึกสมาธิของคุณ เนื่องจากนิสัยเก่าและโมเมนตัมเก่า แต่พึงระลึกไว้เสมอว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ไม่มีราก ซึ่งเดินไปมาในหัวของคุณ ซึ่งไม่ใช่ของคุณ แรกๆจะท้าทาย เพราะรูปแบบที่ผ่านมา จิตใจของคุณต้องการจับความคิด ติดตามมันและสนุกกับมัน แต่อย่ายึดติดกับความคิด จับตาดูสิ่งที่คุณกำลังคิด หากคุณลืมการสังเกตและเชื่อมโยงกับการคิด ให้กลับสู่สภาพการเป็นพยานโดยเร็วที่สุด ภายใน สองสาม วัน ความคิดของคุณจะเริ่มช้าลงและน้อยลง พวกเขาจะเริ่มหายไป หรือหากปรากฏขึ้น จะมีช่องว่างขนาดใหญ่ระหว่างความคิดหนึ่งกับความคิดถัดไป ความคิดหนึ่งจะมาและไป หลังจากนั้นอีกรายการหนึ่งจะไม่ปรากฏขึ้นชั่วขณะหนึ่ง จากนั้นอีกอันจะปรากฏขึ้น และจะมีช่องว่างอีกครั้ง คุณจะค้นพบเกี่ยวกับมิติที่ห้าเป็นครั้งแรก ในช่วงช่องว่างเหล่านั้น แม้แต่การคว้ามันไว้เพียงชั่วขณะ ก็จะทำให้คุณมีความสุขอย่างมาก เรารักคุณอย่างสุดซึ้ง เราอยู่ที่นี่กับคุณ เราคือครอบครัวแห่งแสงสว่างของคุณ อาโฮ ออโรราเร เอกอัครราชทูตสหพันธ์กาแลกติก โดย Boos Day